5 งวดติดต่อปฏิทินหลวงพ่อรวย 7891 มาตรงนะครับ แล้วก็อาจารย์เมธี 478 ตรงๆ สวัสดีครับเพื่อนๆ FC ทางช่อง YouTube เชฟทีปคนเดิม แล้วก็สวัสดีไปทางเพจ Facebook เพจเชฟทีปคนเดิม 99 นะครับ EP นี้นะครับต้องจับตามองดีๆนะครับ เลขเข้าบ่อย แต่ก่อนที่จะรับชมวิดีโอเชฟขอเรียนไว้เนื้อหาวิดีโอเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟัง แนวทางข้อมูลตัวเลขก็เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจอย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ถ้าเพื่อนๆที่ไม่ได้รับชมผ่านช่องทางของ YouTube นะครับ รับชมผ่าน Facebook นะครับ อย่าลืมไปรับชมผ่านเพจจริงนะครับ เชฟทีปคนเดิม 99 นะครับ พิมพ์คำว่าเชฟทีปคนเดิม 99 นะครับ ท่านก็จะมั่นใจได้ว่าท่านได้รับชมจากเพจจริงนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ พิมพ์คำว่าเชฟทีปคนเดิม 99 นะครับ ในหน้า Facebook นะครับ ท่านจะได้รับชมเพจจริงแน่นอนนะครับ เอาละครับ เชฟจะเริ่มที่อาจารย์เมธีกาแฟดำกันก่อนนะครับ โอ้เรียกได้ว่างวดที่แล้วปังมากครับ 3 ตัวแตกตรงๆนะครับ 478 แล้วก็มี 781 นะครับ แล้วก็ 87 นะครับ เด่น 8 นะครับ แล้วก็ของอาจารย์อยุธยากรุงเก่าก็เข้านะครับ 478 เอาละครับ เราก็จะมาตามกันต่อนะครับ 16 กันยายน 2566 มาแล้วนะครับ งวดนี้เด่น 3 นะครับ เด่น 3 ลอยเด่นนะครับ แล้วก็จับชุด 3 ตัวมาที่ 963 635 นะครับ อันนี้เป็นชุด 3 ตัวนะครับ ชุด 2 ตัวบนล่างนะครับ ก็จะเป็น 30 31 32 34 35 36 37 38 แล้วก็ 39 นะครับ ส่วนของอาจารย์อยุธยากรุงเก่านะครับ ที่น่าสนใจเลยนะครับ 198891 นะครับ ยังมีโอกาสออกได้อีกนะครับ รวมถึงถ้าจะมองตรงนี้อาจจะเป็น 910 904 ก็ยังเป็นไปได้เหมือนกันนะครับ โดยที่อาจารย์อยุธยากรุงเก่าให้เด่น 4 นะครับ มาดูคำชะโนดนะครับคำชะโนดงวดที่แล้วโอ้หลุดไป แต่ว่าเข้าแค่ตัวเด่นนะ เด่น 1 นะครับ แต่เลขที่จับคู่มานี้หลุดไปนะครับ ก็ถือว่าหลุดในรอบโอ้หลายสิบงวดเลยนะครับ ปกติไม่ค่อยหลุดนะครับ หลุดมาแบบนี้นะครับ งวดนี้มีลุ้นนะครับสำหรับ 16 กันยายนนะครับ เด่น 1 เด่น 5 เด่น 7 นะครับ โดยเฉพาะวิ่ง 7 นะครับ เม็ดเดียวนะครับ ชุด 3 ตัว 812 852 872 918 918 นี่ตรงกับเลขของอาจารย์อยุธยากรุงเก่านะครับ 958 แล้วก็ 978 นะครับ มาดูอาจารย์เทียนซื่อนะครับ อาจารย์เทียนซื่องวดที่แล้ว ได้เด่น1นะครับเด่น1ลงล่างแต่ว่าชุดที่จับมาเนี่ยอาจจะหลุดไปนะครับ อาจจะหลุดไปนะครับ มาดูกันงวดนี้นะครับ มาดูกันงวดนี้ตัวเด่นเข้านะเข้าหลัก7กับหลัก9นะครับงวดที่แล้ว นะครับงวดนี้เด่น4 9 3 1นะครับเด่น5เม็ดเดียวนะครับแล้วก็ จัดชุดมาที่50 56 58ตัวเด่นนะครับ805 056 568 680สองตัวล่างนะครับก็จะเป็น30 35 37แล้วก็38นะครับ ใครที่ตามของอาจารย์เทียนซื่อนะครับลองเอาไปพิจารณาดูนะครับ493 931 314แล้วก็39นะครับ มาดูที่อาจารย์เสือน้อยนะครับงวดที่แล้วให้เด่น1แล้วก็2ตัวมา1ตัวนะครับ1กับ9ปรากฏว่ามาทั้ง2ตัวเลยนะครับทั้ง1ทั้ง9นะครับ งวดที่แล้วก็เสียดายนะครับที่เนี่ยนะครับ มี7 4 1แล้วก็มีเด่น8อยู่นะครับก็เสียดายที่ จับ8ไม่เข้านะครับไม่งั้นก็จะได้3ตัวนะครับอย่างน้อยๆ3ตัวโต๊ดนะครับ มาดูงวดใหม่นะครับเด่น4นะครับเด่น4 4รอยก็4กับ6นะครับ แล้วก็ชุด3ตัวนี้8 3 4 3 4 6นะครับงวดนี้นะครับแล้วก็4ตัวมา2ตัวนะครับก็จะมี4 6 2 5นะครับ ชุด2ตัวบนล่างก็จะเป็น4 3 4 6แล้วก็48นะครับ ของอาจารย์เสือน้อยนี่ก็รับประกันความแม่นอยู่แล้วนะครับ เลขสูตรน็อกแชมป์นะครับ เลขอาจจะดูเยอะนะครับแต่ว่าก็เข้าบ่อยอยู่นะครับ งวดนี้เด่น4เด่น5เด่น7เม็ดเดียว7นะครับ ชุดเด่น 4 1 5 1 7 1 4 8 5 8 7 8นะครับชุดรอง 4 2 5 2 7 2 4 9 5 9 7 9นะครับชุด3ตัว7 4 1 2 5 1 4 7 1 6 4 8 2 5 8 4 7 8โอ้โหข้ามงวดเต็มเต็มเลยนะครับ478นะครับ คือพักหลังนี้ของสูตรน็อกแชมป์นี่เขาจะออกข้ามงวดบ่อยเหมือนกันนะครับ ถ้าสังเกตมา 2-3 งวดหลังนะครับ มาดูกันที่เลขของแม่หนุ่ยพารวยนะครับแม่หนุ่ยพารวยงวดที่แล้ว ได้ถ้าตัดเล่นนะครับก็ มีชุด 9119 นะครับที่เข้าตรงนะครับงวดนี้ 850 950 859 นะครับเด่น 0 กับ 5 นะครับ 05 58 59 68 69 แล้วก็ 89 นะครับ สำหรับแม่หนุ่ยพารวยนะครับเอาละครับมาถึงตัวเลขที่หลายๆท่านรอคอยนะครับ นั่นก็คือปฏิทินหลวงพ่อรวยนะครับช่วงนี้เดินดีมา 4-5 งวดนะครับ เดินดีมา 4-5 งวดนะครับ งวด มีบางงวดที่เข้า3ตัวตรงๆด้วยนะครับแต่ช่วงหลังๆ 2-3 งวดหลังนี่ก็จะเข้า2ตัวบน2ตัวล่างมากกว่านะครับ อย่างงวดก่อนก็คือ เข้าทั้ง5335นะครับ7667นะครับเข้าข้ามงวดด้วยแล้วก็ตรงงวดนะครับ แล้วก็มาล่าสุดนะครับงวดที่ผ่านมานะครับตรงงวดก็คือได้ทั้ง91แล้วก็78นะครับ เอาละครับจะไปตามกันต่อนะครับงวดวันที่16กันยายนนะครับ16กันยายน2566นะครับเลขตรงวันเสาร์นะครับเลขตรงวันเสาร์ เลขก็ชัดเจนนะครับของ หลวงพ่อรวยเนี่ยตัวเลขชัดเจนนะครับไม่ต้องตียากนะครับแต่ว่าขึ้นอยู่กับว่าท่านจะจับตัวเลขอย่างไรแค่นั้นเองเพราะว่าตัวเลขของหลวงพ่อรวยนะครับช่วงนี้ก็จะมี4ตัวนะครับ4ตัว แต่ก็อาจจะเป็น5ตัวเพราะว่าเลข6อาจจะกลับเป็นเลข9อย่างนี้นะครับ ลองดูแล้วกันนะครับ ก็มี5มี8มี6มี2นะครับหรือว่าระวังอาจจะเป็น0ก็ได้นะครับเพราะว่าดูถ้าสังเกตดูจากหัวเลข8เนี่ยเขาจะดูหัวเล็กๆนะครับ อาจจะเป็น506ได้อีกชุดหนึ่งก็ได้นะครับ เอาละครับเชฟก็จะจัดแนวทางไว้ที่586นะครับ586 589 562 592นะครับ แล้วก็506นะครับ506 582 862 892นะครับ เอาละครับไปดูข้ามงวดนะครับเพราะว่าของปฏิทินหลวงพ่อรวยนี่ก็มักจะออกข้ามงวดบ่อยนะครับเชฟก็ไม่ลืมที่จะให้ดูข้ามงวดด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูข้ามงวดนะครับ ข้ามงวดนะครับ โหเลขสวยมากเลยนะครับ งวดนี้เชฟ ชอบเลยนะสำหรับข้ามงวดนะครับ37 9372หรืออาจจะเป็น9312นะครับ เชฟเลยจัดแนวทางตัวเลขไว้ที่937 931 932 372 312 971 912นะครับ แล้วก็ลุ้นไปที่ชุด2ตัวนะครับ93 91 97 92 37 31 32 72และ12นะครับ เอาละครับก็ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่มารับชมนะครับโดยเฉพาะ ทุกท่านที่ฝาก ไลค์แล้วก็ฝากแชร์ด้วยนะครับสุดท้ายนี้เชฟก็ขอขอบคุณทุกท่านที่มารับชมก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ